มาแน่อีก สาม วัน เตรียมขนข้าวของเข้าร่ม ฝนจะตกเริ่มอีสาน ตามด้วยตะวันออก กลาง กรุงเทพมหานครปริมณฑลพยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้ง กับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ในช่วงเที่ยง วันจันทร์ที่ สามสิบ มกราคม ซึ่งในวันนี้ แอดมินจะมาแจ้งเตือนพื้นที่ ที่จะเริ่มมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาบริเวณอีสานทางตอนล่าง ภาคตะวันออก กรุงเทพมหานครปริมณฑลรวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคกลางเริ่มถึงบริเวณพื้นที่ภาคเหนือทางตอนล่างในบางพื้นที่นะครับ พื้นที่ไหนที่จะได้รับผลกระทบกันบ้าง เดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ โดยจะเริ่มจากในช่วงบ่ายของวันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากการอัปเดตโมเดลล่าสุดของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ วินดี้ ดอท คอม นะครับ คาดว่าจะเริ่มจากในช่วงบ่ายของวันที่ สอง กุมภาพันธ์ จะเริ่มมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามา ในช่วงเย็นของวันที่ สอง กุมภาพันธ์นะครับ จะเริ่มจากบริเวณพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีและศรีสะเกษก่อนนะครับเป็นช่วงแรก หลังจากนั้น สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก กลุ่มฝนฟ้าคะนองจะเริ่มมีการกระจายตัว บริเวณพื้นที่อีสานทางตอนล่าง รวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก บริเวณจังหวัดนครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ รวมถึงอุบลราชธานี รวมถึงภาคตะวันออกนะครับ ไล่ลงมาเลยที่บริเวณพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทรา นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ชลบุรี ระยองจันทบุรี รวมถึงบริเวณจังหวัดตราด และมาที่บริเวณพื้นที่กรุงเทพมหานครปริมณฑล บริเวณพื้นที่จังหวัดลพบุรี สระบุรี กรุงเทพมหานคร สมุทรปราการ อ่างทอง รวมถึงสิงห์บุรีนะครับ ชัยนาท อุทัยธานี พิษณุโลก และมาที่บริเวณพื้นที่จังหวัดชัยภูมิ ก่อนที่จะกระจายตัวมาที่บริเวณพื้นที่ขอนแก่น มหาสารคาม รวมถึงกาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ดนะครับในบางพื้นที่ จากนั้น สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก กลุ่มฝนฟ้าคะนองจะเริ่มมีการกระจายตัวบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออกนะครับ จากนั้น ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก กลุ่มฝนจะมีการกระจายตัวบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออก หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก กลุ่มฝนจะเน้นบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑล เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก กลุ่มฝนจะเน้นบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑล รวมถึงภาคตะวันออก ซึ่งนะครับกลุ่มฝนในระลอกนี้ จะเน้นเป็นกลุ่มฝนเล็กน้อยจนถึงปานกลาง ซึ่งฝนปานกลางส่วนใหญ่จะเน้นอีสานทางตอนล่าง รวมถึงภาคตะวันออกนะครับ ขอให้เตรียมตัวรับมือในด้านของฝนฟ้าคะนองที่จะเข้ามาในชุดนี้นะครับรวมถึงติดตามประกาศแจ้งเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด ซึ่งฝนฟ้าคะนองจะเริ่มขึ้นในอีก สาม วันนะครับ คือตั้งแต่ในช่วงวันที่ สอง กุมภาพันธ์เป็นต้นไป ขอให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทั้งหลายนะครับขอให้เตรียมขนย้ายข้าวเข้าสู่ร่มนะครับในช่วงนี้เพราะน้ำฝนหรือความชื้นเพียงเล็กน้อยก็อาจจะทำให้พืชผลทางการเกษตรเสียหายได้นะครับรวมถึงข้าวที่ตากเอาไว้ต้องเก็บให้มิดชิดนะครับในช่วงนี้เพราะความชื้นจะทำให้พืชผลทางการเกษตรเสียหายได้ โดยฝนจะเริ่มจากบริเวณพื้นที่ภาคอีสานมาที่ภาคกลางมาที่บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครปริมณฑลรวมถึงภาคกลางนะครับ แต่พื้นที่ที่จะได้ฝนจะมีฝนฟ้าคะนองแค่ในบางพื้นที่ไม่ทุกพื้นที่นะครับขอให้เตรียมตัวเตรียมใจเอาไว้นะครับผม ส่วนในช่วงนี้นะครับสามสิบมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกยังคงมีบริเวณเส้นความอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่แผ่เข้ามาปกคลุมจากบริเวณพื้นที่ประเทศจีนทางตอนใต้ลงสู่บริเวณพื้นที่ประเทศเวียดนามทางตอนบนลาวทางตอนบนจากบริเวณเส้นความอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาปกคลุม หนึ่งพันยี่สิบสอง จนถึง หนึ่งพันยี่สิบสี่ เฮกโตปาสคาลปกคลุมนะครับ และแผ่ลงมาแต่บริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนระหว่าง หนึ่งพันสิบสี่ จนถึง หนึ่งพันยี่สิบสอง เฮกโตปาสคาลที่ปกคลุมพื้นที่ภาคเหนืออีสานกลางตะวันออกกรุงเทพมหานครปริมณฑลรวมถึงภาคใต้ทางตอนบนดังนั้นนะครับในวันนี้ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะมีอากาศเย็นจนถึงหนาวและอุณหภูมิยังจะลดลงได้อีกนะครับในวันนี้หลังจากนั้นในวันพรุ่งนี้ สามสิบเอ็ด มกราคมยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวเกิดขึ้นได้นะครับบริเวณประเทศไทยทางตอนบนและในช่วงเย็นของวันพรุ่งนี้ สามสิบเอ็ด มกราคมมวลอากาศเย็นจะถอยแล้วนะครับทำให้อุณหภูมิเริ่มเพิ่มสูงขึ้นตั้งแต่ในช่วงเย็นของวันพรุ่งนี้ สามสิบเอ็ด มกราคมเป็นต้นไปนะครับส่วนลมกระโชกแรงมีได้ในวันนี้วันสุดท้าย สามสิบ มกราคมนะครับหลังจากวันพรุ่งนี้ สามสิบเอ็ด มกราคมเป็นต้นไปลมกระโชกแรงก็จะลดลงแล้วนะครับ และจะเริ่มมีฝนเข้ามาในช่วงวันที่สองจนถึงเจ็ดกุมภาพันธ์ตลอดทั้งช่วงเลยนะครับขอให้เตรียมตัวรับมือนะครับในด้านของการแผ่ลงมาปกคลุมของบริเวณเส้นความอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นระหว่าง หนึ่งพันสิบหก จนถึง หนึ่งพันยี่สิบ เฮกโตปาสคาลปกคลุมบริเวณพื้นที่ภาคเหนือในขณะนี้ ดังนั้นพื้นที่ภาคเหนือในวันนี้นะครับจะมีอากาศเย็นจนถึงหนาวกับจะมีหมอกในตอนเช้าและอุณหภูมิจะลดลงนะครับ หนึ่งถึงสาม องศาในวันนี้ต่ำสุด สิบเอ็ดถึงสิบห้า องศาและสูงสุด ยี่สิบหกถึงสามสิบสอง องศาบริเวณยอดดอยจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดจะมีน้ำค้างแข็งบางพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด หนึ่งถึงสิบ องศาจากลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอากาศหนาวลมกระโชกแรงอุณหภูมิต่ำสุด แปดถึงสิบสาม องศาสูงสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด องศาบริเวณยอดภูจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด ห้าถึงสิบเอ็ด องศาจากลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคกลางจะมีอากาศเย็นจนถึงหนาวลมกระโชกแรงอุณหภูมิจะลดลงอีกเล็กน้อยต่ำสุด สิบห้าถึงสิบแปด องศาและสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบ องศาจากลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกจะมีอากาศเย็นถึงหนาวลมกระโชกแรง อุณหภูมิจะลดลงอีกเล็กน้อย ต่ำสุด สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด องศา และสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบสอง องศา จากลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑลจะมีอากาศเย็น ลมกระโชกแรง และอุณหภูมิจะลดลงอีกเล็กน้อย ต่ำสุด สิบเจ็ดถึงสิบเก้า องศา และสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบสอง องศา จากลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เดี๋ยวแอดมินจะพาไปดูพื้นที่ฝนบริเวณภาคใต้นะครับ ภาคใต้จะมีฝนตลอดทั้งช่วง ซึ่งฝนจะเริ่มลดลงแล้วนะครับ ภาคใต้ฝั่งตะวันออก ทางตอนบนของภาคจะมีอากาศเย็นนะครับ อุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบสี่ องศา และสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบ องศา แต่คลื่นลมนะครับ ยังคงมีกำลังแรงอยู่ในวันนี้ ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง สองถึงสี่ เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สี่ เมตร และทางตอนล่างของภาคจะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ฝนตกหนักเข้ามาในบางพื้นที่บริเวณจังหวัดสงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ส่วนฝั่งตะวันตกจะมีฝนตกฟ้าคะนองลดลงเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับ ส่วนมากเน้นบริเวณจังหวัดตรังและสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสาม องศา จากลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ดังนั้นนะครับ หลังจากนี้เป็นต้นไป คลื่นลมบริเวณพื้นที่ภาคใต้ก็จะค่อยๆลดลงตามลำดับนะครับ หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ